พี่ชายแตงโมเห็นคลิปหลักฐานจากนายอัจฉริยะแล้วถึงกับมั่นใจบอกแบบนี้ วันที่ ห้า มิถุนายนที่ท่าเรือพิบูลสงคราม ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานบุญครบรอบ หนึ่งร้อย วันของการจากไปของแตงโมนิดา โดยในงานบุญครบรอบ หนึ่งร้อย วันนั้น พี่ชายแตงโมนิดา และนายอัจฉริยะเดินทางมาร่วมงานด้วย โดยพี่ชายของแตงโมนิดาเปิดเผยว่า เท่าที่เห็นหลักฐานสำคัญที่นายอัจฉริยะเปิดให้ดูแล้วนั้น ก็ค่อนข้างมั่นใจและแน่ใจว่าอัจฉริยะมาถูกทางแล้ว เพราะตนเองก็เชื่อมาตลอดว่าการเสียชีวิตของแตงโมนั้นก็ยังมีเงื่อนงำในสาเหตุการเสียชีวิต ซึ่งทุกวันนี้ตนเองก็ยังไม่เชื่อเลยว่าน้องสาวจะเดินไปฉี่ท้ายเรือแล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำจริงๆ ตามที่คนบนเรือให้การ และจากหลักฐานที่เห็นตนเชื่อว่านายอัจฉริยะเข้ามาช่วยเหลือในด้านคดี จะทำให้น้องสาวได้รับความยุติธรรมในคดี และถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ทางคุณแม่หันมากลับเปลี่ยนใจ ที่เดินหน้าหาความจริงในคดีนี้ต่อไป มากกว่าที่จะไปสรุปเชื่อตามตำรวจในตอนแรกที่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งตอนนั้นทางตนเองและคุณแม่ก็คิดตรงกัน ว่าให้นายอัจฉริยะเดินหน้าทำคดีต่อไป จนกว่าความจริงจะปรากฏ